ผู้ว่า
ไอ้นี่คือเรื่องของผมคือผู้ว่าคือรับผิดชอบทางภูเก็ต ภูเก็ตเมืองท่องเที่ยว แต่ผู้ว่าต้องรับผิดชอบตัวนี้ ผู้ว่าต้องหาคนรับผิดชอบมาคนหนึ่ง
นี่ผู้ว่าไปดูที่ว่าผู้ว่าไปฉีดน้ำมันออกที่EM ดีกว่าไปดูนะโอ้ยผักตบชวาหญ้าขึ้นล็อกเลยโอ้ยไปดูไ
มันขึ้นอีกแล้วใช่ไหม
ผู้ว่ามาหนึ่งอาทิตย์เหมือนเดิมหมด
ป พอผู้ว่ากลับมันก็ปัดวานเดินไปเหมือนเดิม
มันสไลด์ลงมา
ไม่
ไม่ได้สาระ
มันเหมือนเดิม
พอ
ไปดูดีกว่าไหม
ผู้ว่ามาดูน้ำเหม็นใช่ไหมเขาก็เอาเครื่องจากอบจไปดันน้ำสะอาดให้ผู้ว่าดูซัดเมีอะไรเสร็จแล้วพอผู้ว่าไปก็ดึงเครื่องออกมันก็เหมือนเดิม
มันก็ทำกันนี่ เหมือนเดิม
น้ำมันจะลงตามเดิม
นี่ พูดกันตรงๆเอาหน้า
มันทำผักชีลอยหน้าผู้ว่าดูเสียงก็ประมาณเบาๆแล้วนี่เสร็จแล้วนะน้ำที่เขาดูดทิ้งมาเนี่ยค่าไฟมันเดือนกี่หมื่นเสียงก็ประมาณหลวงเบาๆ
ผักชีในตลาดหมดแล้ว
เขามาดูดน้ำทิ้งเพราะน้ำเหม็นอย่างเดียวแก้ปัญหานิดเดียวผู้ว่าลองถามชาวบ้านดูว่าแก้ปัญหายังไงจบถามดูนี่ไม่ต้องไปถามอบตเลยสักอย่างถามชาวบ้านว่าแก้ปัญหายังไง
แก้มายังไง
อันนี้
ผมบอกกันอย่างเดียวจะจบเลย
มันดูดได้เหรอเนี่ย
ไปดู
เขาไม่ปล่อยกลางวันนี่เขาไม่ปล่อยเขาปล่อยกลางคืน
ที่รถดีกว่าไหม โอ้ยเขาไม่ปล่อย
กลางคืนเปิด
ผู้ว่าวันไหนผู้ว่ามานะผู้ว่าให้เบอร์โทรศัพท์สายตรงผมดิ
วันนี้เลย
ให้เบอร์ตรงไหม
เที่ยงคืนเนี่ยเที่ยงคืนผมจะโทรหา
ผมไปรับเลย
อ้าวได้
ผู้ว่ามา
เดี๋ยว
ผมไปรับถึง
เที่ยงคืนผมมา
ผมไปรับถึงหน้าจวนเลย
บ้านเลยถึงหน้าจวนเลยผู้ว่าจะ
นะ
เดี๋ยวเที่ยงคืนผมมา
ขี่รถอะไรผมไปรับเลยรถเบนซ์เลยก็ได้
แต่ช่วงนี้ยังดิช่วงนี้
ช่วงนี้ยัง
ผมไปรับ
มันรู้
ก่อน
ถึงที่เลย
ว่ามีปัญหามันรู้ว่ามีปัญหามันหยุด
โอ้ยช่วงนี้มันรู้ นี่ เมื่อวานขนแป้งเป็นรถเลยมันนกรู้โอ้ย
เอาเดี๋ยวผมมาเที่ยงคืนผมมาเที่ยงคืน
ไม่
ผมไปรับเอง
อย่ามาเลย
ไม่ใช่มาเที่ยงคืน
ผมไปรับถึงบ้านเลยผมไปรับถึงเลย
วันไหนมันปล่อยเที่ยงคืนผมจะโทรหาผู้ว่า
ได้
เนี่ยผมไปรับมาแล้วเราจะเดินทางนี้ไปถึงที่เกิด
เอางี้ดีกว่า
ตกลงเป้าหมายพี่คือโรงงานที่พี่ว่าอันเดียวแล้ว
เหตุเลย
ผม
โรงงานไม่รู้แต่ที่ว่าน้ำมันมาหมัก
ไม่รู้ตอนนี้คือตรงนี้เหม็น
ว่าปล่อย
อยู่ตรงนั้น
ที่บอกว่าปล่อยไม่แน่
ผมไม่รู้ตอนนี้ผมรู้บ้านผม
บอกเอาบอกแป้ง
นะถูกต้อง คนถุงแป้งเมื่อวานแหม่
นี เราคุยตรงนี้ก่อนนะ